ปัจจุบันนี้การคุมกำเนิดโลกที่ผ่านมารณรงค์กันไปเนี่ยเอ๊ะแล้วสำคัญปัจจุบันมันมีความสำคัญยังไงยังต้องคุมอยู่หรือเปล่าครับ
คือเรื่องของการคุมกำเนิดเนี่ยนะครับยังมีบทบาทที่สำคัญมากนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของการที่จะกำหนดระยะเวลาที่เหมาะสมนะครับ
ครับ ครับ
ที่จะตั้งครรภ์ในแต่ละครอบครัวนะครับสุภาพสตรีควรจะมีสุขภาพร่างกายและจิตใจที่แข็งแรงสมบูรณ์นะครับ
ครับ
ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในช่วงอายุประมาณตั้งแต่ ยี่สิบ อัพขึ้นไปนะครับจนถึงอายุประมาณ
ครับ
สามสิบ ปีต้นๆนะครับซึ่งช่วงนี้จะเป็นช่วงที่นะครับต้องถือว่ามีร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์นะครับแล้วก็พร้อมนะครับในการที่จะตั้งครรภ์แล้วก็ที่สำคัญปัจจุบันเนี่ยเราคงจะต้องมองในเรื่องของเศรษฐกิจสังคมนะครับวัฒนธรรมด้วยนะครับโดยเฉพาะปัจจุบันเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
เรื่องของเศรษฐกิจเนี่ยอาจจะเป็นประเด็นสำคัญนะครับที่ทำให้เรื่องของการที่จะมีครอบครัวโดยเฉพาะในประเทศไทยนะครับการตั้งครรภ์ในปัจจุบันเนี่ยเราลดน้อยลงไปเยอะนะครับอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของเศรษฐกิจแล้วก็เรื่องของภาวะที่ยังไม่พร้อมในครอบครัวครับ
ครับ ครับ ครับผม